สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้อ่าผมมาตามต่อแนวทาง ความฝันของป้าอามเนาะครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นครั้งแรกของผมครับที่อ่าได้มาเจอป้าอามเนาะครับแล้วก็
ค่ะ
อ่า เนื่องจากว่าป้าอามก็มาเล่นอยู่กับแม่คิดเนาะครับ
จ้า
ครับปกติแล้วก็สิมาเล่นอยู่นี่บ่ครับ
บ่ค่ะบ่ค่อยมาปานใดดอกสองสามมื้อมาเทื่อ
อ๋อ อ๋อสองสามมื้อมาเที่ยหนึ่ง
จ้า
ครับเห็นแม่คิดบอกว่าป้าอามก็มักซื้อเลขแล้วก็เป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ครับ ส่วนมากแล้วป้าอามนี่ สิซื้อเลขความฝันของเจ้าของตลอดแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อืมไอ้ถูกถูกดูบ่ครับป้า
ถือดูอยู่ค่ะ
อ๋อถูกดูอยู่ ครับ อ่าสิบ่ซื้อเลขคนอื่นแม่นบ่ครับ
บ่เอาแต่เลขฝันเจ้าของ
อืม
ถ้าเจ้าของบ่ฝันคือสิบ่ซื้อค่ะ
อ๋อครับครับ อืมก็ถือว่าเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะป้าเนาะเพราะว่าอ่าป้าอามก็ว่าเจ้าของฝันในงวดนี้ครับ
จ้า ค่ะ
ฝันมื้อใดครับป้า
ฝันมื้อก่อนค่ะ
ฝันมื้อก่อนนี่เนาะ
ค่ะ
ครับครับ เดี๋ยวป้าอามเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับว่าเจ้าของฝันว่าจั่งใดครับในงวดนี้ครับผม
ฝันว่า มีไอ้ผู้ชายตายอยู่ในโลงศพ แต่เป็นโลงแก้วเปิดทางหน้านี่เห็นหอดศพนอน
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วสิแปลว่าจังไหนคะ ทางนี้ว่าแปลว่า หก ศูนย์สี่ค่ะ
หกศูนย์สี่
เพราะว่ามันเป็นผู้ชายก็หก
อ๋อ ครับครับ
บัดนี้โลงก็เป็นสี่
ครับ
แล้วคนตายก็เป็นศูนย์ค่ะ
อ๋อหกศูนย์สี่
ค่ะ
ครับครับ อ่าก็คือว่าป้าอามนี่ฝันสั้นๆในรอบนี้เนาะครับ
ค่ะ ฝันแค่นี้แหละค่ะฝันสั้น
ครับ ไอ้ป้าอามป้าอามจำได้บ่ว่า คนตายเป็นผู้ใดผู้ชายเนี่ยครับในความฝันรู้จักบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ฮู้จักค่ะ
บ่รู้จักเพิ่น
จ้ะ
โอ้ครับครับแล้วสถานที่ที่ว่าเขาตั้งบำเพ็ญกุศลอ่าบำเพ็ญศพศพอยู่นี่เนาะครับ ป้าอามจำได้บ่ว่าบ้านผู้ใด
จำบ้านบ่ได้เห็นแต่เขาไปอยู่ในไอ้นั่นแล้วก็ไปกราบศพ
อ๋อป้าได้เข้าไปกราบนำ
กราบ
อืมครับครับ
จนได้แนมเห็นศพนอน เพราะมันเป็น ไอ้ โลงแก้ว
ครับครับ มันสิมองเห็น
อ่ามองเห็นศพนอน
ครับ อืม ถ้าจำได้ก็คือสิดีเนาะบ้านหลังนั้นเพราะว่าบางบาง
แม่น
เอฟ ซี บางท่านเพิ่นสิถามถึงบ้านเลขที่นำนะครับ
ค่ะ
ว่าบ้านเลขที่ อ่าเป็นบ้านเลขที่ตัวใด เลขตัวใดนะครับเพราะว่ามันสิเกี่ยวข้องกันเบิดนะครับที่ผมถามเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ ค่ะ
ครับเคยฝันลักษณะแบบนี้บ่ครับ
บ่
ป้าอาม
ค่ะ ฝันเห็นแต่ไอ้ถ้าคนแก่ตายคือพอพ่อใหญ่พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าทวดตายก็แปลว่าเก้าศูนย์
อ๋อ ครับแม่นแม่นผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่า
ครับ อ๋อก็คือเคยฝันแต่
คือคือเราตายแล้วนะก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
ครับครับ แม่นแม่นอะ
ก็เก้าศูนย์
อันนั้นฝันเลาะงวดใดงวดงวดก่อนบ่ครับที่ออกเก้าศูนย์นั่นบ่
ค่ะ
โอ้ครับครับอืมอืมอืมครับอ่าครับท่านผู้ชมครับรอบนี้ก็คือป้าอามฝันสั้นๆเนาะครับ
จ้า
ฝันว่าตะของเนี่ยฝันเห็นอ่าเห็นศพคนตายครับอยู่ในโลงแก้วครับท่านผู้ชมเป็นผู้ชายครับแล้วก็ป้าอามเองก็ได้ไปกราบเนาะจุดธูปกราบครับ
จะถูกกะ
จุดธูปกราบครับแล้วก็อ่าป้าอามก็เลยตีตัวเลขให้ว่าหกศูนย์สี่ครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ตีต่างจากป้าอามก็ให้ซอยเม่นซอยแก้ซอยตี
จ้า
มาเนาะป้าอามเนาะ
จ้า
ครับป้าอามตีให้หางเดียวนี้เลยบ่ครับมีมีมีตีเพิ่มเติมอีกบ่
ค่ะ บ่เพราะว่าโลงศพก็เป็นสี่
อืม ครับครับ
ใต้ก็ศูนย์
ครับ
ผู้ชายก็หก
แม่นแม่นอืมคันว่าหกศูนย์สี่ก็ให้ระวังเก้าศูนย์สี่ไว้นำเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขเลขหกกับเลขเก้ามันเพื่อมันสิกลับหัวกลับหาง
จ้า
ครับครับ
ให้เพิ่นแปลเอาเองผู้ใดเพิ่นคอมเมนต์เบิ่งนะคะให้แปลเอาเพราะว่าความฝันเป็นจังสี่
ครับครับ ให้แปลเอาเนาะ ครับครับ อืม
ฝันสั้นๆอันนี้ล่ะ
ครับ อืมก็เป็นจังหวะดีพอดีเนาะเพื่อป้าอามาให้โชคท่านผู้ชมเนาะครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็
ครั้งแรกเด้อนี่ <laughs> จ้า
ครั้งแรกเพิ่งเจอกันเนาะ ครับเพิ่งเจอกันครับแล้วก็อ่าก็มีคนบอกเนาะอย่างเช่นแม่คิดเพิ่นก็บอกว่าเวลาป้าอามฝันก็มาเว้าเว้าสู่ฟังตลอดเนาะครับแล้วก็เลขก็เข้าตลอดคือกันเนาะครับผมก็เลยคิดว่าอืมเลขของป้าอามนี่น่าสนใจอยู่ครับท่านผู้ชมครับอ่าแล้วก็ป้าอามก็ตีตัวเลขให้หางเดียวครับก็ให้ท่านผู้ชมลองลองพิจารณาเบิ่งครับเพื่อเลขมันตรงใจเนาะป้าอามครับเพราะว่าเท่าที่คุยกับป้าอามครับป้าอามก็อย่างเช่นงวดก่อนที่เลขออกเก้าศูนย์เนาะป้าอามก็ที่ฝันเห็น
ค่ะ จ้า ค่ะ จ้า คนแก่
คนแก่
ตาย
คนแก่ตาย
ที่ที่ตายไปแล้ว
ครับครับเพิ่นมาอีหยังก่อคุณป้าอามเพิ่นมาหาบ่
อ่า
อืมก็เลยตีใส่ว่าเก้าศูนย์
จ้า
อ๋อครับครับอืมอืมอืมงวดนี้ก็บ่แน่เนาะป้าอามเนาะครับ
จ้า
อ่าแล้วหลังจากนี้ป้าอามสิไปไสต่อครับนี่ครับ
กลับพี่ค่ะจะเอาแมวกลับบ้าน
อ๋อก็คือมาขอแมวกับแม่คิดเพิ่น
ค่ะ จ้า
อืมครับครับมาเล่นนำตั้งไกลเดินเดินมาบ่ครับหรือว่าจั่งใด
มันเล่นแล้วก็มา เดินมาค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะสั่นป้าอามจะนั่งรถไปกับผมก็ได้เดี๋ยวผมไปส่ง
ค่ะ
เพราะว่าจากนี้ไปข้างนอกประมาณสามกิโลพุ่นเด้เนาะไกลอยู่เด้เนาะ
ใกล้ใกล้อยู่ค่ะ
ไกลอยู่
ถึงอยู่บ่
ถึงอยู่ครับ ประมาณสองกิโลกว่า
ค่ะ
ครับครับถ้าเดินไปก็อีกโดนเนี่ยป้าอามกว่าสิถึง
<laughs> ตั้งสิหอบแมวไปนำเอาแมวไปเลี้ยงซอยเพิ่นนำนะ
อ๋อครับครับอ๋อมาขอแมวเพิ่นบ่ครับ
จ้าเพิ่นให้
เอาไปจักโต
เอาไปเป็นคู่ค่ะ
อ๋อก็คือคู่หนึ่งสองโตเนาะ
จ้า
อืมก็คือมัก
เอาไปให้เป็นหมู่กัน
มักเลี้ยงมักเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
กระรอกขาวก็มีนะค่ะ
อ๋อเลี้ยงกระรอกนำบ่ครับ
กระรอกขาวมีต้นหนึ่งมันตกจากต้นไม้
อืม อ๋อ
แต่ก่อนน่ะมันตกมาสาม
ครับครับ
หมามันไล่คุบเลยคุบแต่ตัวเดียวก็เลยใส่กรงเลี้ยงไว้
อืม
เป็นกระรอกขาวค่ะ
ครับครับอืมโอ้แม่อาอ่าป้าอามก็มีความเมตตาเนาะ
<laughs>
<laughs> ครับมันก็เป็นความสุขของเฮาเนาะป้าอามเนาะครับครับโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะป้าอามครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับก็คือในรอบนี้ครับป้าอามฝันว่าตัวเองครับไปเห็นอ่า อ่าโลงศพแล้วก็มีอ่าผู้ชายนอนนอนตายอยู่ในโลงครับ อ่าป้าอามก็เลยตีตัวเลขว่าหกศูนย์สี่ครับหรือว่าเก้าศูนย์สี่ครับก็อย่าลืมตัดด้วยครับ อ่าตัวเลขก็มีเพียงขุมเดียวเท่านั้นครับ อ่างวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับ อ่าผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณป้าอามมากๆครับที่มาแบ่งปันแนวทางมาเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับก็ขอบคุณป้าอามหลายๆครับผมขอบคุณครับครับเดี๋ยวถ้าจังใดถ้าถ้าไปน้ำผมก็ได้ได้ป้าอาม
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ยายเฒ่านำยายทวดเก้าสิบกว่าปี
เก้าสิบเท่าใดครับ
เก้าสิบหกหรือเก้าสิบสี่ปี
เป็นหยังครับเพิ่น
เพิ่นมักเล่นหวยกัน
<laughs> อ๋อเพิ่นมักเรียนไว้
ลอตเตอรี่เพิ่นก็เล่นหวยใต้ดินเพิ่นก็เล่น
ครับ เพิ่นถือถือเลขดูบ่
เพิ่นถูกลอตเตอรี่ตั้งเทื่อก็สามโต
อืม
สามโตท้าย
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวจังใด ป้าอามค่อยชี้ให้ผมเบิ่งเนาะครับว่างวดนี้คุณยายเพิ่นได้เลขหยังเดี๋ยวค่อยไปถามกันเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
เออแม่อามเนาะ
ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ